ค่ะ1ต้นใส่ลงไปเลย นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะกับผักนะคะ ป่นกบนาค่ะ กินกับผักสดๆนะคะมะเขือกรอบค่ะมะเขือกรอบโบราณนะคะ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะป่นกบนาค่ะกบนาย่างนะคะไปชมกันเลยค่ะก็มีนะคะกบนาค่ะ น้ำปลาร้าพัชไลเคียเองค่ะ หอมข่า แล้วก็กระเทียมนะคะคั่วค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตั้งครกเลยนะคะ หอม1หัว กระเทียม2กลีบแล้วก็ข่า5แว่นค่ะ คั่ว นั้นตามด้วย พริกป่นค่ะ1ช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสนะคะครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำมะขามค่ะ1ช้อนแกง น้ำปลาร้านะคะ5ช้อนแกงค่ะ น้ำปลาไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าน้ำปลาร้าเค็มมากตามด้วยกบนานะคะกบนา1ตัวค่ะใส่ไปเลย ข้าวคั่วนะคะ1ช้อนกาแฟค่ะไม่ต้องใส่เยอะ ต้นหอมค่ะ1ต้นใส่ลงไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะกับผักนะคะป่นกบนาค่ะ กินกับผักสดๆนะคะมะเขือกรอบค่ะมะเขือกรอบโบราณนะคะ เพื่อนๆลองไปป่นกินกันดูนะคะป่นกบนาค่ะ นี่ค่ะกินกับมะเขือกรอบโบราณค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย